กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้จะมาอัปเดตพี่น้องข่าวด่วนพี่น้องล่าสุด เกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วพี่น้องหลังจากที่พระเอกซันไปทำสิ่งนี้แต่ชาวเน็ตดันเห็นพี่น้อง พระเอกซันแจ้งให้ลบด่วนเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องทางเพจเลดี้พรทิพย์เนาะเพิ่นกะได้ลงไว้แบบนี้พี่น้องบอกว่าเปอีกเปเยอะๆกูชอบว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็แชร์ในส่วนของโพสต์ทางเต็นท์รถเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้ลงกะจะมีภาพของทางพระเอกซันเนาะแล้วก็ทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะอ่ายืนถ่ายรูปกับรถพี่น้องรถหรูที่ในส่วนของทางเต็นท์ได้ลงภาพดังกล่าวพี่น้อง แต่ว่าอันที่มีในส่วนของประเด็นเกิดขึ้นอีกทางเพจสบายดีที่เพิ่นได้เอามาลงไว้พี่น้อง ก็เป็นในส่วนของโพสต์ของทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะแจ้งทางอ่าในด้อมเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าฝากทุกคนในด้อม อย่าเพิ่งแชร์เรื่องรถไปนะครับว่าซั่นว่า เรากำลังแจ้งทางศูนย์ลบครับ รอว่าจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย รอผมบอกนะว่าซั่นว่าพี่น้องกะประมาณว่าทางพระเอกซันนี่กะว่าสิเซอร์ไพรส์รอทางน้องซันแจ้งซะก่อนประมาณนี้บอกว่าอย่าเพิ่งแชร์เรื่องรถออกไป ก็คือตอนนี้กำลังแจ้งทางศูนย์ให้ลบภาพที่เป็นประเด็นอยู่นั่นล่ะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นพี่น้องทางเพจที่เพิ่นได้เอาเรื่องนี้มาแชร์มาลงไว้แบบนี้เนาะทาง เอฟ ซี ก็เข้ามาเม้นกันทันทีเนาะบอกว่าบ่ทันแล้วล่ะว่าซั่นว่าเขาเห็นกันเบิดแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าระดับแม่ต้องเงินสดนะคะ อย่าดาวน์นะคะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า คือซื้อรถมือสองระดับนี้แล้ว คือบ่ซื้อป้ายแดงเงินสดไปโลดว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็เม้นไว้แบบนี้พี่น้องบอกว่า ใจใจออกป้ายแดงมือแรกเลยครับบอสซันว่าซั่นว่า ระดับแมงดาซะอย่างขี่มือสองหลาว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางคอมเมนต์ของทาง เอฟ ซี ของทางชาวเน็ตล่ะพี่น้องเขามาเว้าถึงเรื่องนี้กัน แล้วก็มีบางความคิดเห็นเนาะบอกว่า ก็รถเก่ามือสองเลยยังไม่ให้รีบแชร์ว่าซั่นว่า ถ้ารถใหม่ป้ายแดงคงจะไลฟ์ตั้งแต่เดินเข้าโชว์รูมเลยมั้งว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องแล้วพี่น้องคิดเห็นจังใดกันในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า